ฟังเรื่องคนอื่นเราจะบอกว่าน้ำเน่า เจอกับตัวเราจะรู้ว่าอาการจมน้ำเน่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไม่มีใครเก่งในเรื่องความรักหรอกค่ะ เวลาสมมติว่าเป็นรุ่นใหญ่เขามีความรัก ลูกๆหลานๆห่วงเหลือเกิน ถามว่าเรามานั่งทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมลูกๆถึงห่วง 1. เรามักมีการด้อยค่าคนสูงวัยว่า เอ้ยเดี๋ยวก็โดนหลอกหรอกโอ้ยวัยเขาเด็กกว่าขนาดนั้นใครก็จะมารักจริง เชื่อไหมว่าไม่มีอะไรเสมอไป ถามว่าคนที่อยู่ในวัยหนึ่งวัยรุ่นใหญ่ทำไมถึงยังอยากได้ความรัก เพราะชีวิตเติมเต็มไปหมดแล้ว ยกเว้นอย่างเดียว ยังอยากมีค่าในสายตาคนที่เรารักค่ะ นี่คือเรื่องปกติ คราวนี้ลูกๆอาจจะบอกว่านี่ลูกๆรักยังไม่พออีกหรือถามตัวเองเถอะมีคุณพ่อคุณแม่มาทั้งชีวิตทำไมถึงอยากมีแฟน ก็มีพ่อมีแม่แล้วไม่ใช่หรอทำไมจะอยากมีแฟนล่ะ เพราะจริง ๆ แล้วทุกความสัมพันธ์มันตอบโจทย์เราคนละอย่างเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเข้าใจในเป้าหมายก่อนว่า เห็นคุณแม่เริ่มมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเริ่มเล่น TikTok เริ่มแต่งตัว อย่าเพิ่งใช้ไม้บรรทัดของเราไปตัดสินท่านว่าแม่แม่แม่เดี๋ยวก็โดนหลอกหรอกใจเย็นไอ้เรื่องความรักมันเป็นเรื่องของการฟังกันทั้งชีวิตอะค่ะต่อให้ไม่เห็นด้วยช่วยอยู่ข้างๆก่อน